โฆษกไทยภักดี แนะผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ต้องเป็นคนบริหารจัดการน้ำ ไม่ใช่ให้น้ำมาบริหารจัดการแล้วแก้ปัญหาตามหลัง วันนี้ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุขสันต์แสงสี โฆษกพรรคไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพรรคไทยภักดี ถึงสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร โดยระบุว่า ฝนตกระลอกนี้ ชี้ให้เห็นถึงภาวะผู้นำในยามที่เกิดวิกฤต สถานการณ์น้ำในกทม เป็นเรื่องที่สามารถคำนวณและคาดการณ์ได้จากระบบในฐานข้อมูลที่กทมมีอยู่แล้ว แต่เพราะเหตุใดการบริหารจัดการน้ำ วงเล็บน้ำฝนในครั้งนี้ จึงเป็นปัญหากระทบพี่น้องประชาชนจำนวนมาก สิ่งแรกที่ท่านผู้ว่าต้องตั้งหลักก็คือทบทวนวิธีการทำงาน วิธีคิด และวิธีแก้ปัญหา อย่ามองว่าเป็นแค่เส้นเลือดฝอย หรือเป็นแค่เรื่องธรรมชาติ ทั้งที่ปัญหาน้ำต้องบริหารจัดการ ต้องเตรียมการให้ดีที่สุด ประเด็นสำคัญ ท่านต้องเพิ่มความร่วมมือกับจังหวัดโดยรอบกรุงเทพ เพิ่มความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐทุกระดับที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยกันระดมทรัพยากร มาระบายน้ำให้เร็วกว่าที่ประชาชนต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ ส่วนนี้ท่านเพิ่งเริ่มทำชัดๆเมื่อวานนี้เอง แต่ยังถือว่ายังไม่สายไป และต้องทำอีกมากครับ ไม่เช่นนั้นนอกจากรอระบายล้มเหลว ต่อไปคือจมน้ำกันแบบไม่ต้องรอน้ำที่รอการระบายปล่อยให้ไหลเองมันไปต่อไม่ได้ เพราะความเป็นท้องกระทะโดยภูมิศาสตร์ หรือเพราะน้ำทะเลหนุนสูงบ้างในบางครั้ง ท่านทราบดีอยู่แล้ว ดังนั้นจำเป็นมากที่สุด ต้องใช้เครื่องสูบน้ำทุกรูปแบบ ทุกชนิดเท่าที่จะหาได้ในแผ่นดินนี้ มาสูบเอามันออกไปโดยเร็ว อย่าปล่อยไปตามยถากรรม มิเช่นนั้นเอาไม่อยู่แน่นอน การสูบการดันน้ำระบายออก ข้อสำคัญคือ น้ำต้องมีทางไปของมัน ท่านกำหนดเส้นทางระบายน้ำเพียงพอไหมและมีแผนที่ชัดเจนหรือไม่ ไม่เช่นนั้นมันก็จะไหลวนกลับมาที่เดิม กทมมีข้าราชการเก่งๆ มีประสบการณ์กับปัญหาน้ำรอระบายทั้งนั้น ถ้าจุดไหนมีการระบายน้ำช้า มีการปล่อยปละละเลย ใครไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อย ตั้งกรรมการสอบได้ทันที สถานการณ์แบบนี้ต้องร่วมมือกัน มาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบต้องมีออกมา ท่านเตรียมการช่วยเหลือประชาชนอย่างไร สุดท้ายท่านต้องตั้งเป้าหมาย และสื่อสารกับประชาชนให้ได้ เช่นในพื้นที่ไหนต้องระบายได้เท่าไหร่ต่อวัน กี่วันน้ำจึงจะลดลงเท่าไหร่ ถ้ามีฝนตกเพิ่มจะเร่งระบายได้แค่ไหนอย่างไร ต้องมีแผนที่มันชัดเจนออกมาล่วงหน้า ไม่ใช่มีสภาพเหมือนลิงแก้แห ขอย้ำว่าท่านผู้ว่าต้องเป็นคนบริหารจัดการน้ำ ไม่ใช่ให้น้ำมาบริหารจัดการท่านผู้ว่าเสียเอง แล้วแก้ปัญหาตามทีหลัง ประชาชนรับเคราะห์ไม่ไหวครับ ส่วนเรื่องแผนระยะยาว น้ำลดแล้วชาวบ้านไม่เดือดร้อนแล้ว ก็ค่อยเริ่มทำให้เป็นระบบหัวหน้าพรรคไทยภักดี คณะกรรมการบริหารพรรค และว่าที่ผู้สมัครสสทุกคน มีความห่วงใยสถานการณ์น้ำในพื้นที่กทม และรวมถึงทุกจังหวัดที่ประสบภัยเป็นอย่างมาก หลายพื้นที่มีตัวแทนพรรคให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ เราขอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียง เพื่อช่วยกันเร่งคลายความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนโดยเร็วครับ สุขสันต์แสงสี โฆษกพรรคไทยภักดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand